สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ต่อคลิปสองพี่น้อง หลังจากที่ขวมห้วยไปแล้วก็ย่างโง้งพี่น้องเอ้ย โห โง้งมาขัว ก็ได้โง้งลงมา น้ำมันหลายแฮง บ่กล้าขวม ย้าน มายามอยู่พายพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่
บ่ ก็ยามไม่ต้อง
โอ้ อาญะพี่น้อง <laughs> บ่ได้แม่นปลาได้อาญะนะ <laughs> โอ้ย กะปูไปเบิดแหละ ขุบบ่ทันจ้อย กะปูพี่น้อง กะปู
มีแต่ปลาตอนไอ้ก็ เบิ่ง
ได้อยู่หมอกะ
แต่ปลาค่อน้อยเนาะ
มีแต่ปลาค่อน้อย เมื่อบัด
โอ้ สิปูเลยครับนี่ ย่างไปปูก่อนแล้ว
จะน้อยน้ำอยู่ก็บ่ได้
นี่มันขึ้นดีละ
นั่นแหละยังวะ โอ้ เสียบไว้หั่นแล้ว อย่าไปหื้อของมัน
มันบ่มีเบ็ด มันบ่มีปลา
บ่มีปลาลอยเลย หากเสียบไว้ให้แล้ว บัดเสียบตั้งไว้ บัดแล้วมันมาหากู้มันสิบ่เห็น
ตัวนั้นบ่เอาปลาตัวนั้น หัวเนาะตาย โอ้ ตึกสิดุ้งเด้ โอ้ย ตึกสิดุ้งเด้นะ อันนั้นน่ะ มันขางครัวน่ะ
น้ำพี่น้องกำลังขอนพัง
ลง เดี๋ยวลงมายามอีกอันนี้ได้นี่นะ เดี๋ยวมันกินเขาแล้วเขาลงมา นี่กด
ขวมไปคราวเดียวน่ะ โพดโพว่าผ
ตันไป
ลก็เหตุใส่เศร้าหน้าโพดบัญญามดำหน้านั่น ดูดน้ำดำหน้า อันนี้เดือน11แหละผลผ่านมาดี น้ำ ย่างเข้าครัวผดพระตื้อโลดบนแต่หัวบวัดพื้น โอ้
ว่าพี่แค่แล้วพอไปเลยลงตัวหรือ
เสร็จ
ไปลูกเอาได้ เพื่อนที่อ้ายกันยังบนรถ
แล้วบ่ฮู้ซ้ำ
มีแต่ว่าอุ่มๆหักย่างบ่เลี้ยวหลัง
ฮู้กับปลาสิลงเอาได้นี่น้ำแห้งหาแห้งจักสิไปอยู่ในเจใด
กูแล้วกันบ่สามารถสิตูงกับกูแล้ว
ไปอยู่ตรงมันสิสว่างพอแล้ว
ปูแม่ปัง ปูปัง แม่ลูกอ่อน อ่อนไปกิน วัน เนี่ยลงอีก ลงมาเจอน้ำแก่งมัน
เขาแม่น้องเท่นกับเรื่องเขาเรื่องเขาเลย สิมาละมาเด้อแม่น้องเท่นเอ้ย
แดดมันบ่ได้เฮ็ดใจนี่
เขาจะซุกเบ่ละไดนี่
ถ้ามันตัวเดียวนี่
ของเฮาทงนี่ยังว่ากำลังออกพี่น้องทงว่านหันติ กำลังออกก็เฮาบ่ได้เสียใจแล้วว่าสิวิทย์ผลน่ะ เฮาบ่ได้เสียใจจักดี
มันแดดมาแล้วก็มาเกลือมันละให้
หากอันว่าพื้นว่า มันก็สิบ่ลิ้นอยู่11มื้อ11คืนนั่นนี่ติเพื่อเกี่ยว
เนี่ยก็บ่ได้เลย
ไก่น้อยตื่นแล้วบ่เนาะ ฝนตกมานอนม่วน ฝนบ่สาดพร้อมได้แม่ซื้อผ้ายางมาใส่ใหม่ คืนก่อนนี่ฝนสาด อันนี้ตีดำจบดำดีพี่น้องเอ้ย ดำจบดำงาม
ปะจนว่าเสียมัน หลบเดี๋ยวมันอยู่ที่ตมเนาะมันจะคือ ยังโผล่ขึ้นมาได้ โอ้ยน่าสิหล่นน้องปลาไปอะ
อัดไว้เฮ้ย บ่ให้มันลง
แม่นะ
บ่ให้น้ำลงอัดไว้
โอ้จะอาดแล้วนะจะอาดได้นะเดี๋ยวนี้ อันนี้ลงเต็มเลยนะ ปลาหนังโค้งคือเด้อมันเป็นอยู่ มีบนน้องบ่าวที่เป็นหัว
น้องน้อยตัวน่ะก็เต็มเลย ของบ่าวฮิป
เต็มแล้วคนอยู่ติดคืน
จักมื้อแล้วมันตกมานี่
จะพอดีจะเดือนของหาก็มีไปก็สั่ง
จะน้อยผัดถือจังหันได้นี่ ฝนตกแนวนี้มันก็สิได้มื้อน้ำหมูอยู่บ่ ละ ตื่นละ ลงมาหน่ะแม่ เบิ่งปลาหน่ะแม่ เบิ่งปลา อีแม่ไปอาบน้ำหวย ลงมาหน่ะแม่
พอจิโน่มายามปลาแล้วนี่ ได้แล้วมันคนแห้งแบบนั้น
ไม่เอาพออยากน้ำพอ
เอ๊ะอยากหาของมา
ถอกด้วยแม่
ถึงไปแล้วนะ เฮ้ยถอดมันไปเนี่ยจะถอด
แม่มันตายแล้ว
บ่ได้แม่ที่มีแต่ หน้าพายนะพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้าผ้าขวยแน่ พอน้องดำยามหายแน่
ไม่ยังมี เอา
แน่บันเอากระทังออกละบัน
ทุกทีหน้าผักหัวเลยเนาะ
ปลาเค็งเงาะนะหน้าผังหัวกับปลาคอ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงก่อน
ต้มได้จะบ่ถึงจะ
ไปบ่ได้แล้วบัดนี้กูบ่กล้าไปได้น้ำเจ้าสิเต็มพังแล้วบัดนี้ นี่ก็ไปมานี่ก็ จนมาครัวอะไรนี่
แม่เต้นไปแล้วนะ มาไปเก็บปลาเดี๋ยวมา
มาครัวอะไรได้นี่นะ
อย่าป้าเห็นไหม ลูกก็ลาละ
เฮ้ยไม่เห็น
ว่า เห็นยังเย็น
มันไม่เห็น
ให้เอาปูเอาให้
ฮะ
ปู ปู
บูไก่พองขึ้นไปจี้ฮัลโหล
อุ้ยบ้านไหนให้จะบ้านไหนเลยทำได้
ใช้ได้นะลูก
ให้จะเฮ้ยอย่างนะ
เอ้ยนี่แม่มึงอีหยัง
น้ำจะคลอง โอ้ย
พี่น้อง <laughs> หวยลุยหวยมาเว้ยบ่ได้เสือได้เด้อน้ำแดงๆ
ลุยหัวมาอยู่ใจบ่ได้ลุยหัวมาก็แต่ลุยหัวไป
หวยลุยหวยไปกับผีพ่อแห้งเลย
นี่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 พี่น้องปลาคอใหญ่นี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 ่
โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
นี่
หวยคือยังว่าไหลแหลดลงเว้ย
ให้ เอาหน่อยให้
ปลาดุกนะ
ให้เอา เออ
แย่งลุงแล้วนี่ลุงยามใหาย
ปลาดุกขอน้องดำหายอัน
กับตัวนี้นี่
แน่แม่ปลาคอลงนะ
เอา ให้